เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นในส่วนของ Assist ละกันนะครับผมแล้วก็พร้อมบอกว่าควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับคนที่เล่นสไตล์นี้นะครับผมอ่ะก็คือการเปลี่ยนตัวสวิตช์ตัวที่เรียกได้ว่าเป็นแบบช่วยเรามากที่สุดแล้วในสำหรับแบบ Assist นะทุกคนก็เป็นแบบที่อ่ามันจะสวิตช์ตัวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับตัวไหนที่อยู่ใกล้บอลที่สุดนะครับผมมันก็จะสวิตช์ตัวนะครับแต่ว่าเทคนิควิธีการเล่นนะครับผมอันนี้เพื่อนๆลองเอาไปประกอบดูแล้วกันนะครับเผื่อช่วยได้นะครับสำหรับบางคนที่แบบบอกว่าเออมันมันหลุดๆบ้างนะพี่ต้องทำยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ชื่อหน้าเนี่ยตั้งในส่วนของเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเล่นเป็น defense ทั้งสองตัวนะครับผมส่วนกองหน้าจะตั้งเป็นตัวที่ห้อยกับกองหลังคู่แข่งหรือไม่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าให้เรามาดูในส่วนของเทคนิควิธีการเล่นละกันในในส่วนของตรงนี้นะครับว่าควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับถ้าเราเป็นคนที่ชอบให้มันเข้าบอลให้อัตโนมัตินะครับผมควรที่จะบีบแบบไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าควรที่จะเล่นให้เป็นยังไงนะครับสำหรับแบบ assist นะครับผมอ่ะมาครับ จังหวะเกมรุกเนี่ยไม่มีผลนะครับอยู่ที่ว่าอ่าจังหวะเกมรับเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนนะครับผมสำหรับแบบ assist นะครับผมอ่ะดูครับจังหวะนี้อ่ะเราไม่ค่อยได้กดเปลี่ยนตัวแบบ เองนะนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการที่อ่าตัวเกมเนี่ยมันเปลี่ยนตัวให้เรานะครับผมจังหวะเข้าบอลอะไรต่างๆเห็นไหมปุ๊บนะครับคือมันเร็วมากนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับผมอ่ะแล้วก็ข้อดีเนี่ยคือมันเปลี่ยนตัวสวิตช์ตัวเร็วนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากให้มันเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่แบบตัวเกมมันเลือกมาให้เนี่ยผมอ่ะบางทีมันอาจจะทำให้การเข้าบอลของเราเนี่ยไม่ถูกใจเราเนี่ยผมอ่ะอันนี้อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับผมไม่มีถูกไม่ผิดนะครับทั้งสามแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า assist semi auto นะครับรวมไปถึง manual ด้วยนะครับผมอ่ะแต่ว่า assist เนี่ยก็จะเล่นง่ายสำหรับคนที่แบบอ่าไม่ค่อยชอบกดเปลี่ยนตัวเองอะไรแบบนี้นี่ครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือบางทีเนี่ยเราไม่รู้จะคุมตัวไหนเนาะนะครับคนที่แบบอ่าไม่ได้ชำนาญในเรื่องนี้เนี่ยผมก็อาจจะคุมกองหลังยากนะครับผมแต่ว่าคนไหนที่แบบเล่นประจำแล้วเนี่ยมันก็จะเล่นเก่งเนี่ยผมสำหรับสไตล์นี้เล่นง่ายด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับอ่ามันก็จะมีตัวเข้าปะทะบอลให้นะครับผมตัวไหนที่อยู่ใกล้บอลนั่นแหละนะครับผมตัวเกมมันก็จะสวิตช์ตัวให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมอ่ะ นี่ครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากมากนะผมอ่ะสำคัญเลยก็คือจังหวะไหนที่แบบตัวนักเตะของเราบีบบอลได้อยู่เนี่ยเราไม่ควรที่จะสวิตช์ตัวเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราสวิตช์ตัวเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีตัวกดดันหรือว่ามีตัวที่แบบรอดักบอลนะครับผมอ่ะแต่ว่าจังหวะนี้โดนแบบเปิดโขกมาก็ไม่เป็นไรนี่ผมทุกคนก็มันโดนกันได้นะครับสำหรับเปิดโขกเนาะถ้าใครแบบฝึกดีๆเนี่ยมันก็ อ่าเขาก็เปิดโขกแม่นนะเนาะนะครับเหมือนลูก set play set piece อะไรแบบนี้นะครับที่เขาฝึกประจำอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ต้องยอมรับไปนะครับจังหวะนี้ยิงได้ครับแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนครับ สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นในส่วนของรูปแบบ assist เนี่ยก็ต้องดูเรื่องของการอ่านเกมด้วยนะครับเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ดูของอ่าเรื่องการสวิตช์ตัวให้ถูกจังหวะด้วยนะครับถ้าเราสวิตช์ตัวมั่วๆโอกาสที่มันจะหลุดมันก็มีเยอะนะครับผมอ่ะบางจังหวะเนี่ยมันหลุดแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าเราสวิตช์ตัวผิดนะครับผมอ่ะสำคัญเลยคือตรงนี้เนี่ยเราต้องมองดูว่าตัวเองเนี่ยเล่นแบบไหนถนัดนะครับถนัดแบบ assist ไหมนะครับหรือว่าถนัดแบบ semi auto กึ่งเข้าให้ด้วยหรือว่าอ่าไม่เข้าให้บางจังหวะอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าชิน่าแนะนำก็จะเป็นแบบ semi auto นะครับผมสำหรับความถนัดของชิน่าเนาะนะครับก็จะเป็น semi auto แล้วก็ manual นะครับหรือไม่นะครับถ้าอยากเก่งจริงๆเนี่ยเราลองอ่าเลือกเล่น manual นะครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับถ้าแบบสวิตช์ตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าจังหวะไหนเราควรที่จะเข้าบอลนะครับผมแล้วมันก็จะง่ายนะครับลดในเรื่องของการแพ้บ่อยด้วยนะครับผมอ่ามันก็จะลดลงไปด้วยนะครับถ้าเราสวิตช์ตัวเป็นอ่านจังหวะถูกจังหวะไหนควรบีบควรจ่ายอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าเพราะว่าสำคัญเลยบางคนเนี่ย สวิตช์ตัวผิดนะครับสวิตช์ตัวผิดเข้าบอลพลาดปุ๊บเกิดช่องทันทีนะครับผมทำให้คู่แข่งเนี่ยโจมตีเราได้นั่นเองนะครับผมอ่าสำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนตัวนี่แหละนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะ มีผลมากๆเลยในในส่วนของบางแมตช์ที่เราคิดว่าเออ เราควรที่จะชนะได้นะครับแต่ว่าเมื่อสวิตช์ตัวผิดพลาดไปปุ๊บโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมันมีสูงขึ้นมากๆนะครับอ่าจังหวะไหนโดนนำก่อนนะครับผมแล้วเราบีบบอลมากๆนะครับผมบีบคู่แข่งมากๆเนี่ยช่องมันก็จะเปิดนะครับทำให้เราเนี่ยแพ้แล้วก็ศูนย์ในอ่าสูญเสียในเรื่องของ การครอบครองบอลด้วยนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าเราสวิตช์ตัวเป็นเนี่ยไม่ได้มีผลเลยนะครับไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนก็ตามนะครับถ้าเราเล่นเก่งทุกๆแบบแล้วเนี่ยนะครับผมเราสามารถเลือกที่จะเล่นได้เลยแมทได้เลยว่าเอออันไหนที่มันเข้ากับเรามากที่สุดนะครับสำคัญเลยก็อยากให้เพื่อนๆมองในเรื่องของ การสวิตช์เปลี่ยนตัวแล้วก็การดักบอลการอ่านจังหวะการเข้าจังหวะในแต่ละจังหวะที่ควรที่จะเข้านะครับในในแต่ละจังหวะที่ควรที่จะบีบนะครับผมอ่ะอันนี้ชิแนลก็อ่าพูดให้ดูเป็นประมาณรวมๆแล้วกันนะครับหลักการเล่นก็คือพยายามมองดูนั่นแหละนะครับผมว่าจังหวะไหนเราควรที่จะปล่อยตัวนี้ไปนะครับจังหวะไหนปล่อยตัวนี้ไปรับไปดักไปบีบคู่แข่งอะไรแบบนี้นะครับผมสำคัญเลยมันก็เล่นได้ทุกแบบนั่นแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราฝึกความชำนาญมากน้อยเพียงใดนะครับผมอ่ะลองไปฝึกกันดูนะครับผมอ่าหลักการสำคัญก็คือการอ่านเกมนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับทุกคนอ่ะ ยิ่งเราฝึกบ่อยๆเราก็จะยิ่งเก่งนะครับผมอ่ะเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบเบสิกมากๆนะครับถ้าเราฝึกได้แล้วเนาะโอเคไปฝึกกันดูแล้วกันครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม